นะครับ เรามาต่อกันนะครับ หลังจาก เพื่อเทน่า ตอนนี้ได้เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ลง YouTube เขาเปิด
นี่นะครับ
อย่างแจ๋วเลยนะ
นี่นะครับ
ถ่ายช้าๆดิ
นะครับผม
รีวิวช้าๆค่อยๆเชื่อช้าๆดิ
นะครับ ขอท่อนะฮะลูกเล็กนะครับ ไม่จำเป็นต้องใหญ่มากนะครับ ยก25นะครับ ขยาย38นะครับ สูตรผมเองครับ สูตรใครผมไม่รู้เท่าไหร่ ช่างเขา นี่นะ ช่วย ID 4 พอร์ตเราจะเกานิดๆนะครับผม เพื่อที่จะไม่ต้องเรียกรอบมากมาย ID นิดหน่อยครับ
เสียนิด
นะครับ
น่าจะได้
นะครับ ทาง ID ขึ้นนะครับ
หายเลย
นะครับ นี่เสื้อ
เห็นละ
ท่อแดดนะครับผมเทน่าท่อแดดผ่าเกียร์บางครับผม วิ่งมันๆพื้นๆครับ ลูกเดิม
เฮ้ยปิ๊กไฟมันลุกได้ไงไม่เห็นปะ
ไซส์ 50ถึงไซส์100นะครับ นะครับ
ไม่เอาดีกว่า เติมอย่างนี้
ครับ
ตรงนี้
4 pot นะครับ ยกนิดหน่อยเกานิดหน่อย ต่อท่อครับ นะครับ เสื้อเทน่านะครับ ฝาสูบก็ทำการ ปาด 0.5 มิล ครับ เรียกแรงอัด
เขาหลีก็ขึ้นมาเอง
นะครับ ปากท่อ ครับผม
ขยับ
ขอบคุณครับ
ขึ้นมาเลยปึ๊บ